สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเปิดไข่นะคะให้
อ่าปอกไข่ ให้ เพื่อนๆดูนะจ๊ะนี่ปอกออกมาให้ได้แบบนี้นะจ๊ะ
เพื่อนๆดูจากแบบนี้นะคะให้เป็นแบบนี้จากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้
ไข่หนึ่งฟองของเรานะจ๊ะใช้เวลาทั้งหมดโอ้ยนานมากเลยเพื่อนๆ
เรามาลุ้นกัน ว่า เวลาสามนาที
ฝาก
จะทำได้ไหมนะ
ดูด้วยนะ ดูให้จบด้วยนะ เพราะว่าคนทำตั้งใจมาก ไข่นกกระทาหนึ่งฟองเนี่ยนะเพื่อนๆ เราใช้เวลาทั้งหมด ถ่าย TikTok นะจ๊ะ หนึ่งรอบก็คือสามนาทีใช่ปะ เธอเชื่อไหม ฉันใช้ไปเยอะมากเลย <laughs> ความใจเย็นของเรานะจ๊ะ ก็ค่อยๆแกะไป ดูนะจ๊ะ ค่อยๆแกะไป แกะไป go ไป ต่อไป ต่อไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละหน่อย มันเหมือนไม่นานนะจ๊ะ เวลาเราทำ แต่เชื่อไหมเธอ สามนาทีมันนาน มันไม่นานนะสำหรับเรา แต่สำหรับคนดูอาจจะนานอะ เราก็มาดูแล้วกันนะจ๊ะว่า ลูกนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า นะจ๊ะ อันนี้คือการเริ่มต้นนะจ๊ะ สามนาทีแรก ครั้งที่หนึ่ง มาดูกันว่าไข่หนึ่งฟองเราจะใช้ เวลากี่นาที ในการ ปอก เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะเธอ ปอกไข่นะจ๊ะ ไข่สด ปอกไข่สดนะจ๊ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ สามนาทีแรกก็จะได้อยู่แค่ตรงก้น <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นะ ก็ค่อยๆเซาะแซะไป แซะแซะไปทีละนิดทีละนิดจะแซะเร็วไปก็ไม่ได้ ไข่ก็จะแตก น้ำก็จะไหล เห็นไหมคะ ต้องค่อยๆแซะไป แซะไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆแซะ ค่อยๆทำไป เพิ่งได้เนี่ยค่ะ ครึ่งลูก ยิ่งใกล้จะถึงยอดมงกุฎนะจ๊ะ โอ้โห ยิ่งยาก นะ มาดูกัน ว่านี่นะคะ ค่อยๆแซะแซะไป แซะแซะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ ค่อยๆทำไป เนาะ มันดูแบบ อ่ะ ฝากกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆอีก